สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรเลยนะครับ ช่วงนี้ก็มันปลาขาดตอนนะครับ ช่วงหน้าแล้งก็บ่อน้ำมันแห้งนะครับ ถึงกับรอกันอยู่หลายเดือนทีเดียวเลยนะครับ หว่างน้ำจะมานะครับ อันนี้ก็ปีนี้ก็ทำให้บ่อล็อกเลยนะครับ ไม่ให้เขามาฉีดยาหญ้า ปีที่แล้วจัดเตียนกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ล็อกๆ เลย เทสวยๆ เลยครับนี่ วันนี้ก็เอาลูกปลาชุดแรกนะครับ ลูกปลาพ่อปลาชุดแรกนะครับ มาปล่อยกัน เดี๋ยวก็สักประมาณสัก 2 เดือนเดี๋ยว สัก 2 เดือนจะมีผลงานให้ชมกันนะครับ ประมาณ 2 เดือน 3 เดือนนี่คือเต็มบ่อเลย อันนี้ก็เป็นลูกปลาชุดแรกนะครับ มันก็ยังมีอีกหลายชุดเลย หลายคนก็สงสัยหายไปไหนครับ นี่ก็น้ำมันแห้งนะครับ ในบ่อ เพราะช่วงหน้าแล้งมันจะแห้ง มันจะไม่มีน้ำเลย ถึงปลาก็ขาดตอน ก็คือผมไม่ได้ฟอร์มปลาตั้งไว้กันนะครับ แต่ว่าปีนี้ผมว่าจะทำใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะครับ เพราะช่วงหน้าแล้งเดี๋ยวผมก็จะหาพยายามทำคลิปแล้วก็ทำปลาไว้ครับ พอถึงกับเก็บไว้ เก็บไว้ หรือว่าปลาก็แยกมาขุนไว้นะครับ ให้มันอยู่ได้ตลอดทั้งปีนะครับ แม้แต่หน้าแล้งเราก็จะมีปลาอยู่ตลอด หลายคนแต่ผมทักมาคือไม่ได้ตอบมันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีบางทีถ้าเราตอบไปแล้วก็มันแชทมันเยอะนะครับ บางทีพอตอบไปแล้วก็ตอนที่ผมมีปลาคือผมจะหาเขาไม่ได้ แต่ผมก็เลยเลือกแต่จะไม่ตอบ แล้วก็มีปลาพร้อมแล้วจริงๆ นะครับ ผมถึงตอบไป คือเขาจะสนใจไม่สนใจก็งั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของเขาอีกทีนะครับ ตอนนั้น แต่ถ้าว่าตอบไปตอนนี้เราก็ไม่มีปลานะครับ ถึงถ้าว่าเขาจะรอ ต่อเดี๋ยวผมอาจจะหาแชทไม่เจอนะครับ อันนี้ก็คือผมค่อยคุย ก็มีหลายคนมากนะครับ เข้ามาติดต่อทางใน YouTube Facebook แล้วก็ใน TikTok นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลายคนก็คิดถึงเลยว่าหายไปไหนกัน วันนี้ก็จะมาปล่อยปลานะครับ นี่ปลาชุดแรกนะครับ มันก็มีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าจะเป็นแก้มแท่นส่วนมากเลย ส่วนมากจะเป็นแก้มแท่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้เลยตัวอย่างนะครับ โอ้ ไปซะแล้วนะครับ ตัวนึง ไอ้ตัวนี้ก็แก้มแท่นกันนะครับ โดดพ้นเสีย ไม่มีตะกร้านะครับ อันนี้นี่ตัวเล็ก ตัวสีเขียวแก้มแท่นกันครับ อันนี้ก็สีเขียวแก้มแท่นลาวครับ นี่ เดี๋ยว โอ้โห นี่ครับ อันนี้ปลามันแก่แล้วนะครับ เกล็ดมันจะเคลือบๆ ปะนี่แหละ แต่ว่าโดยรวมคอมันยัง นี่ครับ ยังสวยงามดีนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ปล่อยนะครับ เดี๋ยวคืนสู่ธรรมชาติ หาหน้าเข้าไปครับ เดี๋ยว ไปเลยลูก บานไหมเด้อ บ่อนี้ก็แห้งหมดนะครับ ไม่มีอะไรเลย ผมปล่อยไว้แต่ปลากัดอย่างเดียวนะครับ มีปลากัดกับงูนี่ บ่อนี้ ถึงตัวนี้เดี๋ยวเรามาแล ตัวนี้สีเทานะครับ อันนี้ก็เป็นชุดแรกนะครับ สีเทาครับ คอเคลือบเหมือนกันนะครับ แก้มแท่นกัน อันนี้มันถอดสีแล้วละ แต่เดี๋ยวตอนผมจับขึ้นมาสีมันจะสวยมาก เดี๋ยว พยายามให้ดู ไหนๆ ก็จะปล่อยเลยนะ อันนั้นเห็นไหมครับ นั่นก็แก้มแท่นอยู่ครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ลงไปน้ำลึกก่อนนะครับ ถึงตรงนี้เดี๋ยวน่าจะไม่เป็นไรแล้วครับ ก็มีนะครับ สีน้ำเงิน สีเขียว อะไรหลายๆ ตัว นี่ก็แลแต่ตัวโตเต็มวัยนะครับ ที่เหลือมันจะเป็นลูกๆ เลยมันนั่นแหละ นี่ก็ไม่พรือนะครับ แลแต่ทรงอย่างเดียว ตัวไหนสวยก็เอาให้ทรงดีไว้ก่อนนะครับ แก้มแท่นคอเคลือบอย่างเดียวของผม เดี๋ยว นี่ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้ครับ ปลาถอดสีแล้ว ปลาตกใจ นี่ก็ปล่อย ปล่อยไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นปลาชุดแรกนะครับ ที่เราจะปล่อยคืน ไปเลย นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาชุดแรกนะครับ ที่เราปล่อยไว้ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอาที่ทีมงานนะครับ ปีนี้ก็ให้ทีมงานไปทำไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ที่ให้ไปก็จะเป็นโบ๋แก้มแท่นคอเคลือบทั้งนั้นเลยนะครับ ผมอยากจะเน้นปลาทรงนี้มากกว่านะครับ เพราะมันเป็นปลาที่ผมชอบด้วย แล้วก็ปีนี้เพิ่มเติมมาก็จะมีสีนากนะครับ ที่เพิ่มมา เป็นปลากัดป่าภาคใต้สีนาก ตอนนี้ก็เพาะพันธุ์ได้จำนวนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เอามาปล่อย ให้เขาก็ได้ขยายพันธุ์ในนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่น้ำก็ยังไม่มากนะครับ แต่แล้วมันไม่แห้งนะ ฝนก็ตกไปนะครับ แล้วครับ ปีนี้ครับ รกอย่างแรงเลย ขยายพันธุ์กันเร็วแน่ครับ เนี่ยปล่อยไว้ปะเนี่ย ผมปล่อย เดี๋ยวก็สักเดือน 2 เดือนนะครับ เราค่อยกลับมาใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่นในปลาสายผมนะครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เราก็พัฒนากันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมารอติดตามกันสัก เดี๋ยวสักเดือนนึง เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าของเขาครับ อีก 2 เดือน 2 เดือนก็ค่อยมาแลความคืบหน้าของเขาอีกทีนึง พอ 3 เดือนนี้น่าจะมีรุ่นลูกแล้วครับ แต่ว่าเต็มที่นี่คือ 4 เดือน ไม่เกินเดือนกรกฎาครับ เดือนกรกฎา สิงหา และช่วงนั้นปลาจะเต็มบ่อทุกปีนะครับ และปลาจะสวยมากก็จะเป็นปลาวัยรุ่นนะครับ ช่วงนั้น งั้นวันนี้ผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ